เอาพี่น้องพ้ออีกแล้วครับ
พ้อเป็นโมแล้วจ้า
เห็ดระโงกครับ
มื้อนี้พ้อจูมเนาะ
มื้อนี้พ้อจูมแล้วบานดอกหนึ่งครับ
บานหนึ่งจ้ะ จูมหาจ้ะพี่น้อง หาจูมเนาะ
ก่อแดงครับ
เมื่อวานบ่เห็นเนาะ โอ
อุ้้ยดอก
ย ดอก ผึ้งขาลายจ้ะ งามแฮงจ้ะ จุ่มใหญ่ๆเลยจ้ะ สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องพาเขาปลาคือเก่าแล้วจ้ะก็ไปลุ้นไปชมกันจ้าสิมานเห็นหยังกันจ้าไปกันเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เข้ามาติดตามรับชมทั่วโลกครับ เสาร์มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอในเสาร์วัน พฤหัสวันที่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ หมายที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ เสาร์มื้อนี้ก็ไปลุ้นไปรับชมกันครับพี่น้องว่าสิได้สิมานเฮ็ดหยังกันแน่ครับไปครับ ก่อแดงดอกแรกครับ ช่วงนี้ก็สิยังอยู่เป็นเห็ดกอเนาะ
จ้ะ
ที่ออกครับ เห็ดกอเห็ดเผิงเห็ดดินรวมๆครับ
เห็ดแดงหนาจ้ะ
เห็ดขาวครับ
ตุ่มน้อยเพิ่น
ผึ้งดำครับ
ดอกจนใหญ่เนาะ
ก่อแดงครับ
เมื่อวานบ่เห็นเนาะ โอ
อุ้้ยดอก
ย ดอกใหญ่แฮงจ้ะพี่น้องยังงามอยู่เด้อจ้ะเพิ่นน่ะเปื้อนแน่เนาะ
ฝนตกเนาะ
จ้ะ แดงน้อยจ้ะ
สามจูมครับ
จอบจักเท่าใดมื้อจ้ะห่มนี่
น้องโฮมเหมือนยังหันออกอยู่เนาะ
จ้ะ
บ่ฮู้ว่าสิออกหรือสิจั่งใดครับ
แต่ว่าห่มเบิดไปแล้วก็หลายห่มอยู่เด้เนาะ ห่มที่ออกก่อนเบิดแล้วจ้ะ อืมดอกงามเลยเนาะมีดอกเดียวจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
ผึ้งขาลายจ้ะ หือขาเพิ่น ตุปุอยู่เนาะ
เอาพี่น้องพออีกแล้วครับ
พอเป็นโมแล้วจ้า
เห็ดระโงกครับ
มื้อนี้พอจูมเนาะ
มื้อนี้พอจูมแล้วบานดอกหนึ่งครับ
บานหนึ่งจ้ะ จูมหาจ้ะพี่น้อง หาจูมเนาะ จูมบ่ใหญ่เนาะ
จะออกจังได้นอนซอกอย
จ้ะ เดี๋ยวเก็บอยู่ประมาณคู่มือเนาะมือละ
เมื่อวานนี้ก็ได้หมู่หนึ่งครับหักบานเนาะ
จ้ะ มือละนิดละน้อยจ้ะพี่น้อง
เห็ดแดงหนาครับ
ดอกใหญ่ๆเนาะ พี่จ้ะ หนึ่งจูม ไม่เฮ็ดถึงเราเลย
ผึ้งขาลายครับ
ดอกนี้เบานัด แบบงาม งามไหมจ้ะ เห็ดเขาไข่จ้ะ ที่เบานัด จูมเนาะ ผึ้งดำจ้ะ โอ้ยจุ่มใหญ่ๆเลยจ้ะ
เห็ดปวกตาบครับ
อืมเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง มีดอกน้อยพอ
มีดอกน้อยพร้อมครับ อันนี้ลูกเพิ่นเนาะ
จ้ะ อืมดอกนี้
อยู่นี่กับบานเนาะสกอย
จ้ะ
เหลือชุมหนึ่งครับ จุ่มหนึ่งกับแม่งกินครับ อุ้ยพี่น้อง บ่ได้มามือเดียวเนาะ
จ้ะ บ่ได้ลงมาเบิ่งเนาะจ้ะดอกนึง
แดงหนาครับ อู้ขาใหญ่เนาะ
จ้ะ
เห็ดทานครับ บรรยากาศมื้อนี้ครับ มื้อเช้า ฝนตกครับมื้อเช้า บ่แม่นมื้อเช้าครับตกแต่คืนครับ ตกแต่มื้อคืนพู้นแหล้วครับ ฝนตกแดดออกครับพี่น้อง แต่ว่าเห็ดบ่ออกครับ เห็ดยังทันออกครับ ช่วงนี้ก็สิห่างๆคือเก่าครับเป็นเห็ดเล็ม เห็ดเล็มเห็ดรวมๆครับ แดดก็กำลังออกครับมื้อเช้ามาฟ้ายังครึ้มอยู่ครับ นี่ก็เก้าโมงกว่าครับ เห็ดสบนกครับ สบนกแขกเนาะ
จ้ะ ดอกนี้จ้ะ
สีแดงคืออยู่ครับ
แดงงามไหมเนาะ
เห็ดแดงนาก็มีแต่ดอกงามๆครับ ผึ้งดำครับ ผึ้งขาลายครับ ก่อแดงครับ
แดงใจวายเลยจ้า
อืมดอกบักงามหนึ่งครับ
โอ้งามไหมเนาะ บ่าวนัดเห็นบ่นั่นจุ่มหนึ่ง
ใช่
น่ะ ออกบ่หลายเนาะหลังแหล่จ้ะ งามนะ หลังแหล่จ้ะ พี่บ่าวนะ เริ่มให้ บ่หลายปานใดเนาะ
ออกห่างแฮงเนาะ
จ้ะ ดอกงามเนาะ
ผึ้งขมิ้นครับ เห็ดทานครับ
งามเนาะบ่หลายจ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้อง เดินทางกลับบ้านนะครับ เห็ดกะมื้อนี้แห้งห่างแห้งครับพี่น้องเห็ดมื้อนี้ มาสวยน้ำแหน่ครับ มื้อนี้เข้าป่ามาฮอดป่ากับแปดโมงครับ เห็ดก็เริ่มห่างเริ่มว่ายครับ เห็ดก่อแดงก็เริ่มห่างครับ สิเป็นเห็ดเผิงเห็ดรวมๆครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันกับเจ้ากอยอยู่รถพุ่นแล้วครับ เห็ดมื้อนี้ก็เป็นเห็ดรวมๆคือเก่าครับ มื้อนี้เห็ดก่อบ่ได้ปานใดเนาะเจ้ากอย
จ้ะ
มาสวยนำแหน่ครับมื้อนี้
ได้บ่หลายจ้ะเห็ดก่อ
เห็ดก่อได้บ่หลายครับ
นับดอกได้เลยเนาะ แต่เป็นเห็ด รวมๆหลากหลายคือเก่าจ้ะ
เป็นเห็ดเผิงเห็ด แดงหน้าแดงหน่อยเนาะ
จ้ะ
เห็ดระโงกก็พอหมู่หนึ่งครับ
เห็ดปวกจ้ะ
สองหมู่เนาะ หมู่สองก็จูมหนึ่งกับบานสามสี่ดอกครับ ก็สิเป็นเห็ดขาวเห็ดแดง เห็ดกอเห็ดเผิงขาลายเผิงดำครับ เห็ดปวกตาบ ดอกหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เห็ดศพนกครับ ช่วงนี้ก็ยังคันมีเห็ดหยังออกใหม่อยู่เนาะ ป่าก็ซุ่มครับเมื่อคืนนี่ฝนก็ตก แดดก็แดดอยู่ครับ ฝนตก มื้อนี้ก็แดดอยู่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าก็สิไปตกช่วงบ่ายช่วงค่ำคือเก่าพู้นล่ะครับคันเพิ่นสิตก เห็ดกระตาหนึ่งครับเก็บออกหลายเติบอยู่เนาะสาวก้อย
จ้ะ ก็เป็นเห็ดเล็มคือเก่าเนาะ ละดอกสองดอกจ้ะพี่น้อง
ให้สาวก้อยเก็บใส่กระตากลับคืนครับ เก็บออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็เก็บใส่ตาคือเก่าครับ เห็ดก็ตามที่ถ่ายให้เบิ่งเนาะสาวก้อยก็สิเป็นเห็ดรวมๆนะครับ เห็ดกอมื้อนี้ก็บ่ปานใดครับมื้อนี้ ก็คือสิเริ่มห่างเริ่มวายครับห่มเบิดก็เบิดห่มบ่ออกก็มีครับ ห่มกำลังสิออกก็มีเนาะสาวก้อย
จ้ะ
เห็ดก็บ่ทันบูมคักปานใดครับช่วงนี้ คือจั่งเห็ดหยังก็บ่ทันคักเนาะมีเห็ดระโงกครับ เห็ดระโงกเห็ดก่อนี่ออกคักแหน่อยู่ครับ ก็บ่ถือว่าคักแรงปานใดครับ
เป็นก็ ห่างๆเนาะ
เป็นเห็ดเผิ้งเห็ดหยังนี่ครับบ่ปานใดครับ มีเห็ดก่อเห็ดระโงก ก็ออกวนเวียนกันอยู่กันอยู่พอส่ำนี้เนาะสาวก้อย
จ้ะ
เป็นเห็ดหน้าแหล่หลังแหล่ออกคักๆก็ยังทันเห็นอยู่ครับ
มีสามดอกเนาะมื้อนี้
ก็สิวนมาเป็นเห็ดระโงกเห็ดก่อ เห็ดเผิ้งเนาะ ทุกเทื่อนี่ เห็ดเพิ่นสิออก เป็นช่วงกันเนาะเห็ดคือเห็ด เผิ้งก็ออกแต่เห็ดเผิ้งครับ เห็ด ดินนี่ก็ออกแต่เห็ดดินครับนี่ออกรวมกันเนาะ
จ้ะ
เวลาเบิดก็เบิดไปพร้อมกัน เก็บออกเก็บเข้าก็เต็มกระตาคือเก่าครับ มื้อนี้ก็เป็นเห็ดดอกใหญ่นำแหน่เนาะสาวก้อย
จ้ะ
เห็ดปวก ตาบดอกหนึ่งก็ดอกบักใหญ่เลยครับดอกบาน
เห็ดป่นเลยเนาะดอกหนึ่ง
ดอกเดียวก็เอาไปปิ้งป่นครับ คลิปมื้อนี้ก็สิ เป็นคลิปบ่ยาวแรงปานใดครับพี่น้องเพราะว่าเห็ดเพิ่นก็ห่างๆครับ ถ้ารอเพิ่นออกหลายๆครับค่อยลุ้นความอลังการนำกันครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดเล็มครับ บ่รู้ว่าเพิ่นสิออกยามใดครับเห็ดหยังสิออกเนาะ เรียบร้อยบ่สาวก้อย
สวยงา ม
มาเบิ่งผลงานอีกรอบครับ
เต็มกระตาเนาะ
เต็มกระตาคือเก่าครับมื้อนี้
ก็มีทั้งดอกจุ่มดอกบานจ้ะพี่น้องมาหลากหลายเห็ดเด้อเนาะมื้อนี้ระโงกก็พออยู่จ้ะน้อยหนึงจ้ะพี่น้อง ก็มาหลากหลายเห็ดเห็ดตะไคร้ก็พอสองดอกเนาะ เห็ดผึ้งดำผึ้งขาลายจ้ะพี่น้องเห็ดหน้าแหล่หลังแหล่ก็พอสองสามดอกจ้ะเห็ดก่อแดงมื้อนี้ก็ บ่ได้ปานใดเนาะ รวมๆมื้อนี้ก็เต็มตาจ้ะ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากวันนัดกับสาวก้อยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้าไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่าก็ยังได้ยังหมานอยู่ครับ มาสวยๆเนาะสาวก้อยมื้อนี้ก็เข้าป่าสวยแน่ครับพี่น้อง
จ้า
ก็ถือว่ายังได้ยังหมานอยู่ครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก่อนจบคลิปนี้ว่านะก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับก็ไว้ทะลุน้ำกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ บ่าวนัดกับสาวคอยขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปยามใหญ่ครับ